สืบนครบาลนะครับได้มีการรวบเครือข่ายยาเสพติดครับของนะครับอืด นะครับบางกรวยนะครับและก็รับค่าจ้างเนี่ย100,000 บาททำการขนยาเสพติดนะครับก็คือยาไอซ์จำนวนทั้งหมด390 กิโลกรัมนะครับเตรียมที่จะกระจายส่งนะครับกรุงเทพมหานครและก็ปริมณฑลนะครับอ้าวเจ้าหน้าที่นะครับของสืบนครบาลครับทำการจับกุมตัวนายเอิร์ธอายุ 20 ปีพร้อมด้วยของกลางก็คือยาเสพติดนะครับยาไอซ์บรรจุภัณฑ์นะครับในถุงสีเหลืองดำนะครับจำนวนทั้งหมด 390 ถุงขณะขับรถยนต์นะครับอเนกประสงค์ขนนะครับไอซ์เนี่ยดังกล่าวบริเวณริมถนนซอยสะแกงาม 12 แขวงแสมดำนะครับเขตบางขุนเทียนกรุงเทพมหานครสืบเนื่องอย่างนี้ครับสืบเนื่องก่อนหน้านี้นะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจของกองกำกับการสืบสวน2เนี่ยกองบังคับการสืบสวนสอบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลเนี่ยได้ทำการจับกลุ่มนะครับผู้ค้ายาเสพติดรายย่อยในพื้นที่กรุงเทพมหานครและทำการสืบสวนขยายผลนะครับต่อเนื่องมาตลอดจนกระทั่งทราบข้อมูลว่านายเอิร์ธเนี่ยมีพฤติกรรมเกี่ยวข้องกับยาเสพติดโดยจะใช้รถยนต์นะครับอเนกประสงค์เนี่ยสีขาวซึ่งมีการนัดหมายในการรับส่งยาเสพติดที่บริเวณซอยประชาอุทิศจังหวัดนะครับสมุทรปราการนะครับต่อมาครับจนเวลาประมาณสัก 1:30 น.ของวันที่3 ธันวาคมขณะที่ตำรวจเนี่ยเฝ้านะครับสังเกตการอยู่ที่บริเวณดังกล่าวเนี่ยก็พบนะครับความเคลื่อนไหวของรถยนต์คันต้องสงสัยนั่นเองซึ่งนะบริเวณดังกล่าวเนี่ยเป็นซอยเปี่ยวนะครับแล้วก็บอกว่ารถคันดังกล่าวเนี่ยขับเข้าไปเนี่ยใช้เวลานานกว่า1ชั่วโมงนะครับจนกระทั่งพบว่ารถยนต์คันดังกล่าวเนี่ยอีกครั้งหนึ่งแล้วก็มีการขับมาจอดไว้ที่บริเวณร้านสะดวกซื้อในซอยนะครับประชาอุทิศ 90 นะครับจากนั้นก็มีการเคลื่อนไหวแล้วก็ออกมามุ่งหน้าไปที่ถนนกาญจนาภิเษกซึ่งนะครับเชื่อว่าพฤติกรรมเนี่ยในการไปรับยาเสพติดจากนั้นครับเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดจับกุมเนี่ยจึงได้มีการสะกดรอยแล้วก็ติดตามไปจนตลอดทางจนกระทั่งรถคันดังกล่าวเนี่ยมาจอดอยู่ที่บริเวณริมซอยของสะแกงาม 12 นะครับแขวงแสมดำเขตบางขุนเทียนโดยพฤติกรรมเนี่ยต้องสงสัยนะครับว่าจะมีการนัดรับส่งยาเสพติดจึงได้ทำการแสดงตัวแล้วก็เข้าจับกุมตัวนะครับพร้อมด้วยของกลางดังกล่าวนะครับจากการสอบถามนายวีรชนเนี่ยนะครับบอกว่าอย่างนี้ครับว่าตนเองเนี่ยมีอาชีพรับจ้างทั่วไป แล้วก็เป็นพนักงานเสิร์ฟอาหารที่วิทยาลัยปกครองราชอาณาจักรนะครับถนนวิภาวดี และก็ได้รายได้เนี่ยเดือนละประมาณ 12,000 บาท แล้วก็ทำงานมาประมาณสัก 3 ปีแล้ว และซึ่งการลำเลียงยาเสพติดครั้งนี้จะได้รับค่าจ้างหลังจากที่ส่งยาเสร็จแล้วนะครับก็ประมาณสัก 100,000 บาท เบื้องต้นครับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับก็ได้แจ้งข้อกล่าวหาว่าจำหน่ายยาเสพติดให้โทษประเภทที่ 1 ยาไอซ์นะครับโดยมีไว้ในครอบครองเพื่อนะครับการฝ่าฝืนต่อกฎหมาย และก็ยังมีการนะครับเพื่อไว้จำหน่ายจ่ายแจกนะครับแล้วก็เป็นการก่อให้เกิดการแพร่ระบาดนะครับในกลุ่มของประชาชนรวมไปถึงการเกิดนะครับผลกระทบนะครับต่อความมั่นคงของรัฐ แล้วก็ความปลอดภัยของประชาชนทั่วไปนะครับซึ่งอย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยติดตามนายเอิร์ธคนนี้นะครับบางกรวยเนี่ยเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้ว หลังจากนั้นก็สืบทราบว่านายเอิร์ธคนนี้จะมักจะใช้รถอเนกประสงค์สีขาว แล้วก็ขับไปรับยานะครับในบริเวณหนึ่งนะครับในแถวแถวสมุทรปราการนะครับหลังจากนั้นนะครับก็จะนำยาเสพติดเนี่ยขนขึ้นรถนะครับแล้วก็เพื่อไปกระจายนะครับไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพมหานครและปริมณฑลจากนั้นครับเจ้าหน้าที่ตำรวจสืบนครบาลนะพอเห็นอย่างนี้นะครับก็เลยประกบและก็ตรวจค้นรถนะครับก็พบยาไอซ์จำนวนทั้งหมด 390 กิโลกรัมนะครับจับกุมนายเอิร์ธได้หรือว่าชื่อจริงเขาคือนายวีระชนนะครับซึ่งผู้ต้องหาให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหาเลยว่านะถ้าเกิดส่งยาเสพติดล็อตนี้ได้เนี่ยตนเองเนี่ยจะได้รับค่าจ้างเนี่ย100,000 บาทนะครับแต่ว่าแม่ตนเองก็ยังประกอบอาชีพรับจ้างทั่วไปด้วยการเสิร์ฟนะครับอาหารที่วิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรนะครับแถวแถวถนนวิภาวดีนะครับซึ่งมีรายได้เนี่ยประมาณ 12,000 บาทนะครับแต่ว่าอาจจะไม่พอใช้เลยผันตัวเองนะครับมาเป็นผู้ค้าผู้ขนนะครับแล้วก็รับยาเสพติดมาจำหน่ายจ่ายแจกนั่นเองอันนี้ต้องบอกว่าแม่ต้องขอบคุณนะครับสืบนครบาลในการติดตามและก็ยอมรับเลยว่าแต่ละจุดนะครับซึ่งครั้งนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นการไปซุ่มนะครับจับก็ขอบคุณนะครับสืบนครบาลด้วยครับ